สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันไหมเนาะพี่น้องเนาะ ช่างทำบ้านหากินตามภาษาครับ พอดีก็ว่างๆงานครับผมช่วงนี้ ก็เลยมาหาหอย ครับมาหาหอยหาปูครับ เพื่อว่าสิไปใส่บ้างร้านครับมื้อแลงครับผม นี่ครับดินครับนี่คือดินดินดินโพ้นดินปวกครับ นี่ครับ ขุดออกไปแล้วครับ ก็เหลือแต่ปูนะครับเนาะปูก็หายากครับผม เลยคิดว่าว่างๆ ก็สิมาเบิ่งรอบให้พี่ให้น้อง เบิ่งน้ำกันครับ เบิ่งมาเมื่อดอกละครับน้ำมันเนี่ยบ่เข้าครับเนี่ย บ่เข้าไปพูนอ้อมไปพูนแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ฟากพุ่นฟากไอ้ตาน้ำพุ่นหลังนึง แล้วก็ นี่อีกที่นี่สามหลังครับ สามหลังก็ที่ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่แหละครับไปเบิ่งพร้อมกันนี่ครับนี่ นี่ครับ ฝากข้างพุ่นครับสามหลัง ไปครับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับ สิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ หลัง เพราะว่าเหลือหน่อยๆจังสิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอะครับเพราะว่ามันไกลกันครับผม หกหลายพี่น้องเอ้ยหมานบ่หมานก็ได้เบิ่งน้ำกันนะครับเนาะสามหลังนี่แหละครับ หลังที่สี่ก็อยู่ ของตาน้ำนี่แหละครับผม รอบสิบหลัง เบิ่งหลังนี้นะพี่น้องคือบ่คันบ่คือก็สิบ่ยกหรอกครับ โอ้ จังไดเนาะมาใส่ได้สามมือแล้วครับนี่หมายไม้ครับ หมายไม้ครับผม หมายไม้ครับ พี่น้อง หมานบ่ หมานบ่เนาะ อืม คือเก่าครับรอบยังอยู่คือเก่าครับนี่ ก็สิบ่ยกนะครับเนาะเอาเอา ไว้ก่อน ไปเบิ่งหลังต่อไปครับโอ้ โอ้หกหลายพี่น้อง สันพร้อมครับ หลังนี้โอ้โห หมื่นครับหมื่น สันหลัง หลังอยากเนี้ยเด้อพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์หลุดมือกับป้องกัน ครับหลัง จังไดเนาะ ใส่พี่น้อง คือเก่าครับนี่ รอบกับบ่ทันได้ ตรงบ่มีห้อย กระทุ่งเลยครับบ่กะสิบ่ยกครับ เป็นไรคือเก่าพี่น้อง เดียวหลังเดียวครับ เดี๋ยวหลังนี้ดู ว่างานก็เลยมาถ่ายพี่ให้น้องเบิ้งนะครับ ตรงนี้งานก็ ยังมาทันเข้ามาครับผม เป็นหินห่อนครับมื้อนี้ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หกคือเก่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเนาะ มากันเนาะ แรงนี่เป็นแปลกๆครับ มีติ๋งครับผมมีติ๋งพี่น้อง มีติ๋งครับมีติ๋งครับ รอบมีติ๋งครับ ใส่พร้อมกันครับสามมือแล้วครับเนี่ย ขออนุญาตพี่น้อง มีติ๋งครับผมมีรอบติ๋งครับ ตะไคร้ผมเป็นตะไคร้ห้างนะครับหกเซนบอกครับผม เพราะว่ามือนั่นไปซื้อ ไปซื้อบูมีครับหาเซนว่าเสียวหาเซนครับ แต่ว่าคันติดนี่รับประกันมันโตง่ายครับเนี่ย หกเซนนะครับ เบิ่งพร้อมกันเนาะครับเนาะ พร้อมกันมันเอียง พี่น้องเอียง อู้อู้อู้เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ รอบอันนี้ใหญ่เติบนะครับรอบใหญ่ครับ เอาแล้วพี่น้อง เขาคู่หรือเขาเดียวครับ เอาแล้วครับ ครับ เขาคู่หรือเขาเดียวครับอ๋อเป็นยังนะ โอ้เบื้องหลังดูพี่น้องขวา อ๋อ ใส่โลกว่าครับเขาเดียวครับ เขาเดียวครับ มึงดูพี่น้อง อือ อือ อ๋อ ดูพี่น้องขวา โอ้ยเมีย โอ้กลัวครับตัวนี้ อยู่เทิงกัน ไก่น้ำพด ครับขึ้นไปถึงครับ ถึงครับ โอ้พี่น้อง บ่น้อยนะครับนี่ ตัวนี้นะสิมีอยู่ โลสองครับโลสองโลสามได้อยู่ครับนี่ เป็นหนักตัวหันอยู่ครับเพราะว่าหนักอยู่ครับนี่ เอาขออนุญาต แป๊บนึงนะครับใส่ถุงกันด้วยครับผม